สวัสดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศยามเย็น ท้ายสวนนั่น พุทราน้องโบต้าให้เบิ้ง พุทราสามรสแสงทอง สวนน้องโบต้า ภาพรอบสวนมุมรอบสวนนำมาฝากพี่น้อง นี่แม่โบต้ามาเกี่ยวหญ้า โอ้ยหญ้างามแฮง เกี่ยวมือ มื้อนี้ พนักงานเกี่ยวหญ้าบ่ว่าง สวนพุทราน้องโบต้าธันวาอำเภอนาดูน6 โมงสิ6 โมงล่ะ สิ6 โมงล่ะ บ่ขึ้นเวทีติเจ้า ฮะ บ่ว่าง พนักงานประจำสวนเรา
ผู้ใดนำพริกปลาทักมา ที่ถูก เวลาคนเมืองในต่างแดน
พนักงานมันกำลังพ่นฮอร์โมน ใกล้ถึงฤดูเก็บพุทรารอบที่สองแล้วพี่น้อง โบกมือทักทายกล้องแน่ <laughs> มื้อนี้พนักงานบ่ขึ้นเวที เอาลืมซูม เด้อพี่น้องเอ้ย เอาเย็น ช่วง5 โมงเนาะ ทำไมกล้องเป็นอย่างเงี้ยอ๋อ บ่ซูมสีธรรมชาติ สวนพุทราน้องโบต้าธันวา อยู่อำเภอนาดูน เด้อพี่น้องว่าเบิงมาแย่ง กำลังสิติดรูปรอบสอง สวนพุทราน้องโบต้า รอบสองก้อนปีใหม่ ซูมพี่น้องเบิง ก็ไกลโพดเนาะ ท่านถนัดปานใด ตัดหญ้าบ่ทันแล้วมื้อนี้ ฝนตกหลายมื้อบ่ได้ให้ฮอร์โมน ดกมากพี่น้องเอ้ย อย่าลืมมาเบิงมาแย่งสวนพุทราน้องโบตาเด้อ ปีนี้บ่ได้ใส่ข้าวสากซ้ำ เพราะว่าเราตัดช้า ฝนบ่ปกติบัดนี้เป็นแปดสองหนเนาะ ปัญหาหลายอย่างคือว่าล่ะ รอเบิ่งอีกรุ่นต่อไป พี่น้องเบิ่งแง่งเอาเด้อเทวดาเอ้ย ปลูกให้แล้วงามแล้วให้เพิ่นซาเพิ่นลือ หน่วยดกเป็นก้อนเป็นก้อน ลูกหลานลงทุนมาแล้ว ลองไป ดูพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ดอกตุมๆคือดอกที่จะติดดอกที่กลมๆพี่น้อง บ่ค่อยโฟกัสปานใดดอก ถ้าถ่ายมุมยาวก็สิแบบว่า แล้วคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแม่โบว์ต้าธันวา ฝากทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ ทักทายกันในช่อง ในใต้คลิปแม่โบว์ต้าได้ค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศยามเย็นมาให้ดูรอบสวน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว เห็นบ่ กลางทุ่งนาสวนผสม ฝั่งนี้สิเป็นพุทราไอ้ฝรั่งเปิดปลูกไหม น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยสิเป็นยังไงบุ ตัดหญ้าท่านในเบิด ฝั่งนี้จะเป็นพุทรา บ่เอาแล้วก็บ่ว่างได้บัดนี้ บรรยากาศให้พี่น้องมาเบิ่ง รอบสวน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สวนโบตาท่านว่าบ่ได้มีตั้งแต่พุทราที่เป็นลูกขายได้ค่ะ มีต้นพันธุ์พุทราสามรสแสงทอง แล้วก็มีอีกหลายสายพันธุ์ฝรั่งกิมจู หรือว่าฮอร์โมนสูตรดีๆประจำสวนเราก็มี ผู้ใดสนใจทักมาใต้เมนเด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าสนใจก็ ขอเบอร์โทรได้ ขอบคุณทุกคนค่ะ